สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวบนะคะ ในมุมมองดัชนีก็วันนี้เห็นหน้ากันแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีเหตุเร่งด่วนนิดหน่อยนะคะ ไม่สามารถเปิดกล้องได้เนาะก็วันนี้กลับมานะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยานะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันต่อดีกว่า ว่าเมื่อวานเนี่ยราคาก็ยังคงลงมานะคะ แล้วตอนนี้จะเทรดยังไงกันต่อดีนะคะ มาเริ่มกันที่ตัว ดี อี สามสิบ เหมือนเดิมเนาะแผนเมื่อวานนะคะ ก็คือมีให้ sell ตรงข้างบนก็จะเห็นว่าขึ้นมาไม่ถึงนะคะ ทุกคนแรงขายยังเยอะมากๆเลย แล้วก็การ buy ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าจุดที่เราให้ความสนใจเนาะก็จะคือเป็นขอบโซนนี้ก่อน แต่ว่าการที่จะ buy เนี่ยจริงๆจะต้องเอ่อมี confirm นิดนึงนะ เพราะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะลงมาหาโซนข้างล่างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะราคาก็เดินทางมาหาโซนข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะเห็นว่าจังหวะที่เขาลงมาแตะขอบ demand นะคะ อันนี้เป็น demand day เลยนะ ก็มีการเด้งนะ จะเห็นว่าเด้งประมาณ เจ็ดสิบ pip นะคะ ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่แค่ว่าถ้าเกิดเราวาง เอส แอล แบบโหใต้โซนนี่ยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วเนาะ ก็จะเห็นว่ามีการเด้งเนาะ แล้วก็ลงต่อ แต่วันนี้นะคะ ถ้าเราจะเทรดยังไงได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ คิว เอ็ม ไปแล้วนะคะ คิว เอ็ม buy ทะลุมาแล้วนะคะ แล้วก็ราคากลับมาหา หนึ่งห้าหกร้อย แล้ว เป็นจุดที่โอ้โห เราบอกเลยว่าเหนียวมากๆนะคะ เหนียวมากๆ คือราคาเนี่ยมาติดหลายรอบมากนะคะ แต่ว่าแรงซื้อก็คือไม่แผ่วเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เขาจะเป็นยังไงกัน เริ่มที่ day กันก่อน day เนี่ย โอ้โห เมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งสีแดงนะคะ ก็คือยังเทลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ย โอ้โห ไปโดนต้านนะคะ ไปโดนต้านของ หนึ่งหกหนึ่งร้อย ก็ไม่สามารถที่จะยืนได้เลยนะคะ ก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยวิ่งเป็นออกข้างจริงๆนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบ sideway แบบนี้ บอกเลยว่า sideway ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเทรนด์เดิมของเขาเนี่ยยังเป็นลงนะสำหรับ day นะ ดังนั้นนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะวิ่งขึ้นลงอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วถ้าหลุดลงไปได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งเนาะ เราก็สามารถที่จะเทรดต่อได้อย่างสบายใจ แต่ว่าถ้าหลุดไปแล้วยืนไม่ได้แบบเนี้ยนะคะ อย่างตัวอย่างอันเนี้ยนะคะ หลุดไปก็จริงแต่ยืนไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะยังไม่พิจารณาที่จะแบบ buy ต่อแบบนี้นะคะ พอลงมาปุ๊บเขามาถึงแนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งห้าหกร้อย แล้วก็ทำให้มีแรงซื้อนะคะ เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเด้งขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง เด้งได้ถึงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เพราะว่า supply ตรงนี้ของ day เนี่ยไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นก็จะมีเป็นต้านเดิมข้างบนเลย ถ้าเป็นมองเป็นภาพใหญ่นะ ทีนี้เราไปดู สี่ ชั่วโมงกันบ้าง สี่ ชั่วโมงเนี่ย โอเค ราคานะคะ เริ่มกลับมาเป็นขาลง คือเริ่มตีลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สร้าง supply ทิ้งไว้หลายจุด นะคะ โดยจุดที่แวมเห็นนะก็จะมี สอง จุดนะคะ ก็คือจุดข้างบนที่เราตีกันไว้ตั้งแต่วันก่อนเนาะ กับจุดนี้นะคะ จุดนี้เนี่ยเป็น supply สี่ชั่วโมงที่มีแนวต้านด้วย โอ้โห ตรงนี้สวยนะ ถ้าราคาขึ้นมาเนี่ยพิจารณา sell ได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าจะ sell จริงๆ แนะนำให้มี confirm นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดนี้เนี่ยโซนค่อนข้างกว้างนะคะ ประมาณ แปดสิบ pip ได้ทุกคน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ pip นะคะ ถ้ามี confirm เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้แบบเก็บสั้นๆก่อน เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนอย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยยังคงมี demand ยังอยู่ใน demand ของ day เนาะ ซึ่งถ้าเราดูใน demand day จะเห็นว่าโหมันใหญ่มากนะคะ แต่เราสามารถทำให้ demand เนี้ยมันแคบลงแล้วก็ชัดเจนขึ้นได้ใน time frame ที่เล็กลง เราก็จะเห็นว่าอย่าง สี่ ชั่วโมงก็จะมีตรงนี้ซ้อนอยู่เนาะ แล้วถ้าเราไปดู หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกลุ่มกลุ่มประมาณแถวๆนี้นะคะ ก็คือเป็นเป็น demand นี่แหละที่ราคาเนี่ยสามารถที่จะส่งราคาขึ้นไปชนะ supply ได้นะคะ มีผลงานแถวๆนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะ sell จริงๆ อยากจะให้เก็บก่อน demand นะคะ ก็คือราคาขึ้นมาเป็นการ sell ก่อนสั้นๆนะคะ แล้วลองดูว่าราคาจะลงมาอย่างนี้ไหม หรือถ้าไม่ลงก็มีโอกาสที่เขาจะย่อนิดเดียวเพื่อจะขึ้นไปหาข้างบนก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นอย่าลืมว่านี่เขามาเด้งขอบล่างแล้วนะ ดังนั้นการที่เราจะจะ sell บริเวณนี้นะคะ ก็อยากจะให้แบบเอาชัวร์ก่อนเก็บสั้นๆก่อน แล้วก็ถ้าใครขึ้นขึ้นมาแล้วใครมีแบบชุดความรู้ในการใช้ confirm เนาะ โซนตรงนี้ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น bearish classic divergence นะคะ คิว เอ็ม หรือ scalping สับไปไส้ต่างๆ ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ ให้ไว้เลย หนึ่ง จุด แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มีตรงไหนอีกสำหรับ สี่ ชั่วโมงตอนนี้ไม่ได้มีแล้วนะคะ จะมีก็คือเป็นโซนข้างบนนู้นเลยนะคะ มี สอง จุดนะ มีตรงนี้ เขาสร้าง supply ไว้ตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็ข้างบน ทีนี้มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้าง ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็พอเรา drop ลงมาเนี่ย เราก็จะเห็นเพิ่มเติมแหละว่า เอ้ย มันมีโซนตรงนี้เพิ่มนะ ซึ่งตรงนี้ก็มีความน่าสนใจนะคะ ก็คือเป็น supply นะคะ ที่มีหลักร้อยด้วย เออจำได้ไหมทุกคนจำได้แหละเนาะ หลักร้อยเนี่ย หลักร้อยเนี่ยมีความสำคัญนะคะ มีความแข็งแรง เจ็ดร้อยเนี่ยก็ถือว่ามีความแข็งแรงใช้ได้นะ ถ้าเราดูประวัติของเขาเนาะเจ็ดร้อยนี่น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าตรงนี้นะคะขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะพิจารณา sell ได้เช่นเดียวกันเป็นการ sell สั้นๆ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีชุดความรู้ในการ confirm นะ แนะนำให้ sell แบบสั้นๆก่อนนะ แล้วลดลดเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้ดันมาจาก demand ของ time frame ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น สี่ ชั่วโมงหรือ day แต่ถ้าเกิดใครมีชุดความรู้ในการ confirm เนี่ย sell ปกติได้นะคะ แต่เก็บสั้นๆก่อน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะเห็นว่าถ้าขอบโซนเนาะก็จะอยู่แถวๆเอ่อสามสิบนะคะ ประมาณ สามสิบ pip อ่ะ สามสิบ สามสิบ เนี่ยได้เลยน่าสนใจนะคะ จุดนี้น่าสนใจมากนะคะ อันนี้ก็ให้ไว้อีกหนึ่งจุดเป็นพฤติกรรม ดี อี ได้ด้วย ทีนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแผน sell ของเราจะรออยู่ สอง จุดนี้ แต่ถ้าสำหรับแผน buy นะคะ ยังคงเหมือนเดิม ถ้าเราจะ buy เราจะรอให้เขาสร้าง pattern นิดนึง จังหวะที่ลงมาเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้ pending ไว้หรือว่าไม่ได้เผื่อ spread เนาะก็จะยังไม่ได้ของก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันที่ราคาเนี่ยอาจจะไปติด supply ตรงนี้ของเราเนาะแล้วก็ปรับตัวลงมานะคะแล้วถ้าเกิดเขาสร้าง pattern บางอย่างให้เราเล่นอย่างเช่นเป็น คิว เอ็ม buy อย่างนี้เราก็สามารถที่จะพิจารณา buy ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือภาพของ ดี อี ทีนี้มาดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง โอ้โห ยู เอส ร้อยก็ลงมารัวๆเลยนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่ให้ buy กันแล้วด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เลยนะคะ ยู เอส ร้อยตอนนี้นะคะ time frame day ปิดแดง โอ้โห ทุกคนแดงเถือกเลย แต่ว่าจุดที่ยังรับราคาไว้อยู่นะ ก็คือ demand ชุดนี้ที่บอกว่ามีความสำคัญนะ เป็น demand ของ day ก็ยังไม่หลุดนะ ก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าจากจากที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย เริ่มและเริ่มเสียทรงของการเป็นขาขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาถึงจุดนึง แล้วก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะ ถ้าเขาไม่ผ่านเนี่ยอาจจะลงต่อยาวๆ ตอนนี้ก็คือ supply อยู่ตรงนี้นะคะ supply ของ day ที่เขาเพิ่งสร้างทิ้งไว้ใหม่เนาะ อ่ะตีไว้ก่อน ทีนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะเล่นใน demand นี้นะคะ ราคาอยู่ใน demand เราจะยังไม่มอง sell อะไรนะ ถ้ามี pattern ให้เรา buy ได้เดี๋ยวเราจะไปหาจังหวะ buy กัน มาดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง คล้ายๆของ ดี อี เลย สี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มปรับตัวเป็นขาลงมาแล้วเนาะ แล้วก็มีการสร้าง supply ทิ้งไว้นะคะ supply ที่แมมเห็นก็จะเป็นกลุ่มนี้เนาะ แถว หนึ่งห้าหนึ่งร้อย เออ น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ ขอบล่างจะอยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่น่าสนใจนะ สามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ โดยการ sell นี้เช่นเดียวกันเลย ตรงนี้มัน demand ใหญ่ดันมานะคะ อยากจะให้มี confirm นะ เช็ค confirm นิดนึงนะคะ เออ รอ confirm นี่แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีเนี่ยเล่นได้ แต่ถ้าไม่มีอาจจะนะคะ อาจจะรอหาจังหวะ buy แทน เพราะว่า demand ใหญ่ดัน แต่เชื่อว่าถ้าขึ้นมาเนี่ย น่าจะมีจังหวะให้เราแบบได้ sell สั้นๆ แล้วก่อนที่เขาจะขึ้นไปข้างบนแบบนี้ แล้วก็ส่วนการ buy ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะ buy นะ เหมือนเดิมค่ะ รอ confirm เช่นเดียวกัน โซนนี้ยัง buy ได้ทุกคน ถ้ามี pattern อ่า เห็นกันทุกวัน แต่บอกเลยว่าง่ายแต่ใช้ได้จริงนะคะ จังหวะนี้คือใช้ได้จริง ถ้ามี pattern แค่นี้เอง เราก็รอจังหวะนะ เราก็สามารถที่จะ buy ได้นะคะ กับอีกแบบนึง ถ้าราคานะคะ สามารถที่จะสมมตินะ สมมติเขาแบบไม่ขึ้นมาหาตรงนี้นะคะ อาจจะเด้งนิดเดียวเนาะ แล้วก็ลงไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราอาจจะได้หาจังหวะ sell กันต่อ ประมาณนี้เลยสำหรับ ยู เอส ร้อยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ราคาอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะ อยู่ใน demand เราจะหาจังหวะ buy ขึ้นไป ส่วน sell จะ sell สั้นๆก่อน เพราะว่าถ้าเขากลับตัวได้เนี่ย ขึ้นไปได้ถึงข้างบนนู้นเลย โอเค ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับทั้งตัว ดี อี และ ยู เอส ร้อยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็มีไลฟ์ด้วยนะคะ ทั้งช่วงบ่ายช่วงค่ำอย่าลืมไปอัปเดตแผนกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนบ่ายสองแล้วก็ตอนสองทุ่มนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาก เดี๋ยววันจันทร์มาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ